ที่นี่เนี่ย มาก็ปลูกมันทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะฮะมีบ่อบัว ก้านจอง ผักก้านจองเนี่ยเป็นคนอีสานเขาจะรู้ ดีมากว่ามันเป็นผักจิ้มน้ำพริกกินกับปลาร้าอร่อยรอบๆสระเดมก็มีผักกูดผักอะไรเงี้ยนะฮะที่ขึ้นอยู่เนี่ย รอบคลองน้ำที่เราปล่อยน้ำมาตรงไหนมีความชุ่มชื้นตรงนั้นก็มีธรรมชาติเกิดเองนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นท้องนานะฮะที่เห็นอยู่ท้องนาอันนี้ก็เป็นท้องนาซึ่ง เราไม่ได้ทำเองนะฮะเราให้ชาวบ้านเขาทำ
อืม
นะฮะเราไม่ได้ให้ เช่าแต่เราให้เขาทำกินเขาก็แบ่งข้าวมาให้เรากินนะครับแต่ขอร้องเขาอย่างเดียวเท่านั้นนะว่า
อืม
ต้องเป็นนาออร์แกนิก นาปลอดไร้สารนะครับปลอดสารเลยไร้สารด้วยปลอดสารด้วยนะครับ คือเราจะได้กินได้อย่าง สนิทใจ
อืม
นะครับวันนี้คนไทยทุกคนเนี่ยเป็นห่วงมากเลยกินผักในเมืองเนี่ย เพราะเราไม่รู้ว่าผักที่เขาเอาไปปลูกไปขายให้เราเนี่ยมียาอะไรติดไปบ้าง นะครับโรคภัยไข้เจ็บมันก็จะตามเราไปทำไมคนถึงได้เจ็บป่วยมาก นะครับ เพราะเราขาดสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นมาอยู่ที่นี่เนี่ยถามว่า มีกินไหมถ้าเราขยัน เราจะเดินเก็บผัก มีกินปลูกทั้งมะพร้าวปลูกทั้ง ขนุนปลูกทั้งมะละกอปลูกทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากจะปลูกกินแต่เราไม่ได้ปลูกเพื่อขาย หน่อไม้เยอะมากที่นี่นะฮะ นอกจากเราปลูกหน่อไม้แล้วเรายังได้ไม้ไผ่มาใช้ ทำอะไรต่ออะไรมากมายใช้สอยช่วง แบบระยะสั้นเนี่ยเราใช้ไม้ไผ่ในสวนของเราเอง มันเป็นความสุขนะฮะแต่ที่สุขที่แท้จริงคือสุขที่เราได้มาพักผ่อนเรามีเงินให้เราจะซื้อของกินก็ได้แต่เราปลอดภัยไหม แต่ที่นี่มีใบยอ นะครับ ผักกูด ใบมะกอกป่า นะครับ ทุกอย่างในนี้เนี่ยเรามีหมดแล้วเราผมก็ปลูกอย่างละต้นสองต้นแม้กระทั่งชะมวงผมก็มาปลูกนะฮะ ไม้อะไรที่เขาบอกว่าปลูกแล้วมีประโยชน์ผมปลูกเอาไว้ให้ดูเล่นหมดแม้กระทั่ง ลูกอะไรนะ ที่คนมอญเขามัดตาด
อืม
ผมก็มาปลูกไว้ 3-4 ต้น ปลูกไม้ที่นี่ปลูกเพื่อให้คนที่มานี่ได้เรียนรู้เท่าที่จะเรียนรู้ได้ หน่อกล้วยก็ยังกินได้ หยวกกล้วยเราก็กินได้ นะฮะ
อืม
ปลีกล้วยเราก็กินได้ขอให้เราขยัน นะปลูกอย่างนู้นนิดปลูกอย่างนี้หน่อยใบตรงใบเตยมีหมดครบหมดฮะเองวันนี้เราต้องการคนที่มาสัมผัสอย่างน้อยไม่มาช่วยทำกินแต่มาเห็น แล้ว มาสูดอากาศดีๆมาเอาตัวอย่างไป คนที่มีกำลังมีที่ดิน ก็ช่วยกันปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศ ขอบคุณมาก